วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกกันหน่อยนะสำรวจ ผลในช่องผมนะครับผมว่า เอฟ ซี ในช่องผมนะครับผม มีความคิดเห็นอย่างไรอ่าเขาให้ความมั่นใจได้กี่เปอร์เซ็นต์ในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกอ่าในจำนวนที่มี สองพัน กว่าคนในช่องผมนะครับผมก็มาลองฟังในคลิปนี้นะเกี่ยวกับ การปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมอ่าว่ามี สักกี่เปอร์เซ็นต์มากน้อยเพียงใดความมั่นใจนะครับผมที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะก็ไม่ต้องเอาที่ไหนไกลเอาจาก เอฟ ซี ในช่องนะครับผมก็ มีจำนวนถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่บอกว่า ปลดล็อกนะครับผมก็ความมั่นใจเขาก็บอกว่า เขามั่นใจนะเรื่องถึงนายกอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสในการปลดล็อกยิ่งขึ้นนะครับผมยิ่งเรื่องถึงหูนายกนะคนโตคนใหญ่นะครับผมถ้าเขาทำเรื่องนี้ได้สำเร็จนะครับผมอ่า หลายๆคนหลายๆฝ่ายก็ตั้งตารอนะครับผมรอวันที่นกกรงหัวจุกจะปลดล็อกนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ในช่องผมด้วยนะที่มีมากกว่า ที่บอกว่าไม่ปลดนะครับผมอย่างเยอะอยู่นะครับผมเยอะพอตัวนะ อ่าอันนี้ก็ขอขอบคุณนะแต่ละคนก็บอกว่าปลดแน่นะครับผมเพราะว่า ให้มองระยะไกลนะครับผมให้มองระยะไกลมันเป็น จำนวนตัวเงินนะครับผมที่ประเมินค่าไม่ได้นั่นเองนะครับผม หลายคนก็ มีความคิดเห็นหลายความคิดเห็นนะครับผมแต่เขาก็มองระยะไกลนะก็บอกว่า เม็ดเงินอย่างนกกรงหัวจุกนะครับผมมันมีเยอะนะครับผมสามารถพลิก จากวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับผมโดยการ เราไขว่คว้าไว้ได้นะตัวนี้นะถ้าว่า ปลดล็อกเมื่อไหร่นะค้าขายได้อย่างถูกกฎหมาย อาชีพมันจะเกิดขึ้นนะครับผมเพราะบางคนก็บอกมานะ ว่าสนามพี่ลองคิดดูนะสนามมีเป็นร้อยเป็นพันสนามในประเทศไทยนะครับผม ยิ่งถ้าถูกกฎหมายสนามก็ยิ่งมากขึ้นคูณสองคูณสามนะครับผมอาชีพ มันเป็นอาชีพได้เลยนะครับผมเลี้ยงปากท้องชาวบ้านอะไรก็ให้อยู่ได้นะให้อยู่ได้โดยที่ว่า อาชีพนี้นะครับผมเพราะว่า อ่าเหมือนที่ผมเคยบอกไปที่คลิปที่แล้วนะเปรียบเสมือนปั้นดาวรุ่งเพื่อไปลงเก่งเหมือนฟุตบอลนะครับผมอ่าเม็ดเงินเราจะไปให้เพื่อนบ้านหากินเม็ดเงินตัวนี้อยู่ทำไมนะครับผมเราก็ มาพัฒนาตัวเองนะครับผมแล้วก็หลายคนก็บอกว่า หลายคนก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับผม มีทั้งปล่อยนกมีทั้ง อ่าไม่จับนกในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ สนับสนุนหลายๆอย่างนะครับผมเพราะนกได้บ้างก็ปล่อยไปบ้าง กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมอ่าการกลับมาเข้าเรื่องนะ การที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้ผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ในช่องผมด้วยนะ อ่าที่เขาก็บอกนะว่าเขาก็มั่นใจนะครับผมเกือบร้อยเกือบร้อยหลายๆคนนะครับผมที่ได้คุยนะ เขาก็บอกว่าถ้าปลดล็อกได้มันก็สุดยอดนะเพราะว่า โอกาสปลดล็อกมันยากใช่ไหมถ้าแต่ถ้าปลดล็อกได้มันก็ต้องขอบคุณอ่า สมาคมนกกรงหัวจุกนะครับผมที่ส่งเรื่องไปนะแล้วก็หลายๆฝ่ายนะที่เป็นข่าวออกมานะอ่าก็ พูดง่ายๆนะเขาก็ไปต่อสู้นะเพื่อนกอ่าชาวนกกรงหัวจุกนั่นเองนะครับผม มันไม่ได้ได้ผลดีไปแค่คนเก่งนกนะครับผมคนที่เก่งคนที่แขวนนกตามบ้านก็จะไม่เดือดร้อน อ่าอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นที่ดีนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผม สำรวจประชากร ที่บอกว่านกกรงหัวจุกจะปลดล็อกในช่องผมนะก็มีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ามากนะเกือบร้อยอยู่นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบอกว่าอ่า ยากนะเพราะว่า อ่าฟาร์มเขามีต้นทุนนะเขาก็ไม่อยากให้ปลดล็อกสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมหรือว่า อ่ากรมอุทยานบอกว่าปลดยากนะผมเพิ่งไปขออนุญาตมาอะไรก็ปานนี้นะประมาณนี้แต่เป็นส่วนน้อยนะครับผมส่วนใหญ่อยู่ในทางปลดล็อกเลยนะครับผมตอนนี้ก็ อ่าก็แสดงความดีใจด้วยที่ทุกคนเห็นดีกันนะครับผมเห็นไปในทิศทางเดียวกัน อ่าเห็นต่างได้ไม่ผิดนะครับผมเพราะว่าการปลดล็อกไม่ปลดล็อกมันก็ขึ้นอยู่ กับวันข้างหน้านะครับผมอ่าแต่ว่าให้ไปเข่งนกได้ในสภานี่ก็สุดยอดนะ อ่ามันก็เกิดขึ้นได้ยากนะครับผมเนื่องจากนกกรงหัวจุกปกติเขาก็ไปจัดตามสถานที่แหล่งที่เขาจัดบ่อยอยู่แล้วนะแต่ไปจัดได้ถึงนู้นก็อนุญาตก็ ก็ดีนะครับผมก็ดีนะในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมมันต้องช่วยร่วมด้วยช่วยกันหลายฝ่ายนะครับผม อ่าแล้วยิ่งเฉพาะนายกก็อนุญาตแบบนี้นะครับผม มันหลายปีแล้วนะครับผมทุกยุคสมัยของนายกไม่มีนายกไหนนะครับผมที่ แก้ไขปัญหาเรื่องอ่านกกรงหัวจุกให้ชาวบ้านได้นะถ้าปีนี้แก้ได้นะครับผม อ่าข่าวจะใหญ่โตมากเลยนะครับผม อืมเราเราก็สามารถ อ่าใช้นกกรงหัวจุกตัวนี้หากินหาเลี้ยงได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเพาะขายไม่ว่าจะอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าไปจับนกป่าก็โดนเหมือนเดิมอันนี้ก็บอกตลอดต้องบอกนะครับผมไม่บอกไม่ได้เพราะว่ามันเกี่ยวกับ กฎหมายนั่นเองนะครับผมกฎหมายนี่มันเลงนะ อ่า การปลดล็อกนกกรงหัวจุกเพื่อนๆต้องจำมาเลยนะครับผมต้องร่วมด้วยช่วยกันหลายๆฝ่ายแล้วก็มีหลายคนที่กำลังไปลงรายชื่อก็ขอบคุณด้วยนะ เขาไม่ได้เก่งนกเขาไม่ได้อะไรนะเขาอยู่แต่บ้านแต่เขาเลี้ยงนกเขายังมีความต้องการที่ไปลงรายชื่อเลยเพื่อนๆคิดดู จำนวนคนเหล่านี้นะมากกว่าคนเก่งนะครับผมมากกว่าคนเก่งสามสี่เท่านะ หลายเท่าตัวนะครับผม คนที่เก่งส่วนมากเขาจะไปขออนุญาตเลี้ยงนะถ้าเขาไปเดินล่าสายไกลๆนะครับผมเพราะว่าถ้าไปเจอด่านเจออะไรแบบนี้อาจจะเกมได้นะครับผม พวกคนเหล่านี้ผมคิดว่ามีใบอนุญาตนะครับผมอ่าแต่ชาวบ้านนะอาจจะไม่มีก็ต้อง พี่ๆนักแข่งเขายังไปลง ทะเบียนถูกกฎหมายเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไปลง ทะเบียนให้ถูกกฎหมายก็จะดีต่อเพื่อนๆนะครับผมอันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะลงได้ก็ไปลงนะครับผมแต่จากที่ผมถามปัญหามานะครับผมเขาก็บอกว่าการเดินทางมันไกลการเดินทางอะไรมันต้องใช้ตังค์มันต้องใช้เงินนะครับผมเลย การที่ไปขออนุญาตนะครับผมมันยากอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ขออนุญาตนะ ก็พูดง่ายๆนะ นกเราอยากแขวนไว้ที่พูดง่ายๆยังไงอะ ที่คนพลุกพล่านมากนะครับผมเราเน้นแขวนไว้ในบ้านนะ อ่าถ้าเราแขวนในบ้านนะครับผมมันจะปลอดภัยกว่าไม่รู้นะผมหรือว่าผมคิดไปเองนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับผมการปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้ จะลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่นะครับผมแต่ในข่าวเขาเขียนมาอีกประมาณสองเดือนก็ติดตามผลลุ้นกันนะครับผมอ่าเอาใจเชียร์นะครับผมเอาใจเชียร์ไปในทางที่ปลดนะไม่ใช่ไม่ปลดนะครับผม อ่าแต่ว่ามันผลมันก็เป็นไปได้ทั้งสองข้างนะครับผม อ่าการปลดล็อกนกกรง ยากแต่ปลดล็อกได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องมาลุ้นนะ ใครมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการปลดล็อกนกกรงหัวจุก inbox เข้ามาบอกผมได้นะครับผมเพื่อให้ผมรายงาน ออกมาในสื่อได้นะครับผมทัก inbox มารับฟังข่าวรับฟัง วิชาแต่งนกอะไรทุกอย่างเพื่อมาเผยแพร่ หน้าข้างหน้านะ อ่าขอรับหมดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ